บทที่ 27 สับสนชีวิต พี่ฟ้ากับเชฟวิเชียรกำลังง่วนอยู่กับการเปิดร้านอีกครั้ง หลังจากถูกทางการสั่งปิดไป1 เดือน ช่วงที่ผ่านมาอยู่ว่างๆ พี่ฟ้าก็เลยบินกลับไทยไปหาลูกและญาติพี่น้อง ขากลับมาฝรั่งเศสจึงมีของฝากติดมือมาไม่น้อย คนแรกที่พี่ฟ้านึกถึงก็คือพิลลิน เก็บทุเรียนทอดไว้ให้ยายบุ้งกี่นะ รายนั้นมีเท่าไหร่ก็กินหมดเกลี้ยง เออ รู้แล้วล่ะนะ บุ้งกี่ไม่อยู่ร้านตั้งหลายอาทิตย์ ดูสิ มีแต่คนเอาของมาฝากให้บุ้งกี่นะเนี่ย วิเชียรหอบของเข้ามาในร้าน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของที่คนละแวกนี้นำมาฝาก แต่ละคนยังนึกถึงสาวไทยน้ำใจงามคนนั้นเสมอ แต่พิลลินไม่อยู่ที่ร้านนี้แล้ว วันพรุ่งนี้เปิดร้านวันแรกคงจะเหงาน่าดู พี่ฟ้ากับวิเชียรช่วยกันทำความสะอาดร้าน เตรียมของสำหรับขายวันพรุ่งนี้ แล้วก็วางแผนตารางเมนูประจำวันเพื่อดึงลูกค้ากลับมาสองคนช่วยกันทำจนมืดค่ำค่อยๆไล่ปัดกวาดเช็ดถู ไปจนถึงห้องแต่งตัวพนักงาน และให้ตายเถอะ ฝุ่นเยอะเหลือเกิน นี่มันอะไรเนี่ยตาแก พี่ฟ้ากวักมือเรียกให้สามีเดินมาดูของในตู้ล็อกเกอร์ ซึ่งตั้งอยู่ในห้องแต่งตัวพนักงาน มีตู้ใบหนึ่งล็อกปิดตาย คล้องแม่กุญแจล็อกซ้ำอีกชั้น เหมือนหวงของที่อยู่ข้างในมาก พอพี่ฟ้านำกุญแจมาไข และนำคีมมาตัดแม่กุญแจทิ้ง จึงเจอกระเป๋าสตางค์หลายใบวางซุกอยู่ ของยายปิ่นมุกทิ้งไว้ล่ะสิ ปิ่นมุกทิ้งข้าวของไว้เต็มตู้ล็อกเกอร์ ไม่คิดจะกลับมารับหรือสนใจใยดีอีก พี่ฟ้าจึงกวาดกวาดของใส่ลังเพื่อเคลียร์ตู้ล็อกเกอร์ให้พนักงานใหม่ที่จะเข้ามาวันพรุ่งนี้ แต่พอพี่ฟ้าสังเกตกระเป๋าสตางค์แต่ละใบก็ตื่นตะลึง เพราะนี่เป็นของของคนอื่นทั้งสิ้น ทำไมถึงมีกระเป๋าสตางค์คนนั้นคนนี้เต็มล็อกเกอร์อย่าปิ่นไปหมดแบบนี้ล่ะ ดูนี่สิ วิเชียรอุทาน นี่มัน ID card ของท่านฟรองซัวนี่นะ จริงด้วย ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ทั้งคู่จ้องมองบัตรแล้วก็มองหน้ากัน ก่อนจะสรุปได้ไม่ยาก แต่พี่ฟ้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมกันล่ะ ทำไมถึงเก็บสะสมหลักฐานไว้มัดตัวเองเพื่ออะไร สันดาน มักจะชอบเก็บของของเหยื่อไว้ชื่นชมนะสิ เราเลี้ยงงูเห่าไว้แท้ๆ วิเชียรสรุป เราต้องแจ้งเรื่องนี้ให้ท่านฟรองซัวทราบ 2-3 วันต่อมา คุณฟรองซัว ดูสิคะ ปิ่นปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยล่ะ น่ารักไหม หน้าตามันเหมือนคุณเลยนะ เลิกทำงานน่าเบื่อนั่น แล้วไปปั้นตุ๊กตาหิมะกันเถอะ คุณฟรองซัวคะ ปิ่นไม่อยากทานเนื้อไก่แล้ว มีปลาแซลมอนมีค่ะ ไม่สิไม่เอาดีกว่า ช่วงนี้ปิ่นต้องรักษารูปร่าง งั้นคุณฟรองซัว พาปิ่นไปทานอะไรเบาๆ อร่อยๆในตัวเมืองทีนะคะ คุณฟรองซัวคะ อยู่ที่นี่น่าเบื่อจะตาย เราไปขี่ม้าเล่นกันดีกว่า ปิ่นยังขี่ไม่เป็น ให้คุณฟรองซัวเป็นคนขี่ แล้วปิ่นนั่งนะ วะเขาอยากจะบ้า ทำไมพวกผู้หญิงถึงน่ารำคาญแบบนี้ ฟรองซัวหงุดหงิด และตัดบทด้วยการสั่งให้คนอื่นเป็นผู้ดูแล และอธิบายการบริหารจัดการฟาร์มขนาดใหญ่ให้เป็นมุกแทน เด็กคนนี้นิสัยใช้ไม่ได้ ทำตัวไม่รู้จักกาลเทศะ และไม่ได้มาที่นี่เพื่อเรียนรู้ แต่หล่อนมาเพื่อเล่น ปู่คิดจะกวนประสาทเขาชัดๆ ฟรองซัวทิ้งตัวลง นั่งบนขอบหน้าต่าง มองเห็นพิลลินกำลังช่วยคนงานขนอาหารไปใส่ในรางให้แม่วัวอยู่ เธอดูยิ้มแย้มมีความสุขดี แต่เขานี่สิสุดยอดของตัวลามก เอาแต่คิดวนเวียน วางแผน คิดหาทางฝืนทุกอย่าง ให้ช่วงเวลาแสนเจิดจ้าในไซโลนั่น หวนกลับมาอีก คิดเสียจนร่างกายและจิตใจร้อนรุ่มราวกับเป็นไข้ ความเป็นชายปวดร้าวด้วยความปรารถนา ท่านฟรองซัว ป้ามิรันดาตะโกนจากลานกว้างข้างล่าง ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ ผมไม่หิว ทุกคนทานกันไปก่อนเลย เขาสบตาพิลลินซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆกับป้ามิรันดา พิลลินรู้สึกหัวใจกระตุกวูบ เธอเห็นดวงตาเขา เห็นสันกรามที่ขบแน่น เธอเคยเห็นแววตาเช่นนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ตอนที่เธอเอ่ยถึงวันคริสต์มาส สีหน้าของเขาเหมือนไม่ต้องการเจอวันคริสต์มาสครั้งนี้เลย แววตาอาลัยอาวรณ์แสนสับสนของชายหนุ่มปรากฏเพียงชั่ววูบ ก่อนที่เขาจะแหงนศีรษะขึ้นมองฟ้ายามเย็น พิลลินเองก็ทอดมองท้องฟ้ามุมเดียวกับที่เขามอง ถอนหายใจแล้วจึงเดินตามหลังป้ามิรันดากลับเข้าด้านใน เขาไม่ต้องการให้ถึงวันคริสต์มาส เธอเองก็เช่นกัน ระหว่างทั้งสองคนไม่ถกเถียงกันเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องข้อสัญญาอะไรนั่นอีก เธอยอมสงบศึก และเขาก็ไม่ปริปากชวนทะเลาะอีก มีแต่จะคอยอยู่ให้ห่างๆกันเข้าไว้ พยากรณ์อากาศช่วง 2-3 วันนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะ เขาว่าจะมีพายุในคืนคริสต์มาสอีฟพอดี แย่จริงๆ ป้ามิรันดาสั่งให้คนงานช่วยกันโกยหิมะออกจากทางเดิน เวลาที่ลมหนาวพัดมาต้องผิวหน้าก็เย็นเฉียบ บาดลึกเหมือนโดนแมวข่วน พิลลินหนาวจนแก้มแดงและลมหายใจพ่นเป็นม่านควันถึงกับร้องบรื้อ งั้นเตรียมถ่านหินใส่เตาผิงไว้เยอะๆดีไหมคะ คืนนี้ทุกคนมาฉลองกันจะได้อุ่นๆ โฮโฮเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปใช้ก๊าซกันหมดแล้วค่ะ คุณบุ้งกี อ้าว ตายจริง ปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย เธอหัวเราะ แล้วเดินหายลับไปใต้แนวหลังคาคฤหาสน์ฟรองซัวถึงได้ยอมละสายตาจากท้องฟ้ามามองรอยเท้าเล็กๆบนหิมะของเธอ ตอนที่เห็นเธออยู่ข้างล่างนั้น หัวใจของเขาแทบเต้นกระเด็นหลุดจากอก เธอปัดหมวกเสื้อฮู้ดออก แล้วก็หัวเราะกับเด็กๆ เพราะแว่นของเธอเย็นจนเป็นฝ้า พิลลินจึงถอดแว่นออก แล้วก็ปล่อยให้เรือนผมยาว งดงาม สยายไปตามแรงลมพัดอ่อนๆ สาบานได้ว่าเขาแทบจะคลั่งตาย แต่ละคืนที่ผ่านไปก็มีแต่จะยิ่งทำให้เขานอนพลิกตัวกระสับกระส่าย นอนลืมตาโพลงในความมืด และต้องลุกขึ้นไปแอบเดินวนเวียนที่หน้าประตูห้องของพิลลิน เผื่อว่าเธอพิมพ์วิทยานิพนธ์เหนื่อยๆ แล้วอาจจะเปิดประตูไปหาอะไรร้อนๆกินในครัว แล้วเขาก็จะทำท่าว่า อ้าว บังเอิญจังเลย ผมก็จะไปหาอะไรกินเหมือนกัน แต่หน้าทุเรศตัวเองที่ประตูห้องของเธอไม่เคยเปิด ตอนนี้ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสเข้าไปทุกที เสียงระฆังกับเพลง Jingle Bell เริ่มดังขึ้น พิลลินเริ่มตกแต่งสถานที่ด้วยการนำของเก่าเมื่อปีที่แล้วมาปรับทำใหม่ ไม่ต้องซื้อเลยสักชิ้น อย่างเช่น เธอนำบอลประดับต้นสนมาใช้กาวร้อนติดกระดุมสีทอง ซึ่งป้ามิรันดาเหลือใช้ เอาลูกสนแห้ง ทากากเพชรจนแวววาว นำมาทำรีดแขวนหน้าประตู แล้วก็ให้เด็กๆในฟาร์ม ช่วยกันเก็บใบเมเปิลมาทาสีเงินสีทอง ร้อยติดกับลูกปัดคริสตัล ทำเป็นโมบายเกล็ดหิมะ สร้อยลูกปัดเอย ตุ๊กตาเปเปอร์มาเช่ ทำจากหลอดไฟเก่าเอย ห้อยประดับประดาต้นคริสต์มาส พวกเด็กๆสนุกกันมากเลยทีเดียว ฟรองซัวเฝ้ามองดูอยู่ห่างๆ แม่คนนี้มีสามเศียร10 มือ ทำงานดูแลในบ้านนอกบ้านปรูดปราด จนเขานับตามไม่ทันเลยทีเดียว ต่อมเหนื่อยของเธอคงจะไม่มี แล้วก็ไร้หัวใจด้วย ฟรองซัวกระดกยิ้มขัน ถึงเธอจะปั้นปึงใส่ แต่สายตาของเขาก็ยังเอาแต่แวะเวียนไปที่เธอเสมอ บางครั้งหัวใจของเขาก็จะพองโต หากได้เผอิญสบตาพิลลิน สักแวบหนึ่งก็ยังดี แล้วความคิดก็ว่าไปถึงเรื่องเงินค่าตอบแทนก้อนโตที่เธอจะได้รับนั่น แม่สาวหน้าเงินไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้งว่าไม่ต้องการเงิน เพราะเงินนั่นจำเป็นต้องใช้รักษาน้องชายของเธอใช่หรือเปล่า โอ้ย ยิ่งคิดยิ่งปวดหัว เขาคำนวณตัวเลขตลาดซื้อขายล่วงหน้ายังไม่สับสนมึนงงเท่านี้เลย ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเธอเป็นเด็กป๋า ดังนั้นจึงเตรียมพร้อมที่จะรับมือลูกไม้เก่าแก่อย่างเช่น การยั่วยวนด้วยเสื้อผ้า สายตา สัมผัส แล้วก็ล่อลวงให้เขาขึ้นเตียงอะไรประมาณนั้น แต่พิลลินไม่เลย เธอไม่ได้ทำอย่างนั้นแม้แต่น้อย มีแต่เขาเองนั่นแหละที่กระโจนใส่อย่างหิวกระหาย สุดท้ายก็ยังไม่ได้กินสักคำ นี่คือบทลงโทษที่แท้จริงของปู่ใช่ไหม ไม่ว่าเธอจะปรากฏตัวขึ้นมาในชีวิตเขาจากสาเหตุใด แต่ฟรองซัวก็มั่นใจแล้วว่าพิลลินได้ก้าวเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่เพราะคำสัญญา ไม่ใช่เพราะคำสั่งของปู่องเดร แล้วก็ไม่ใช่เพราะเชือกเส้นนั้นด้วย แต่เขาและเธอถูกผูกมัดไว้ด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่านั้น เป็นพลังที่สร้างแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง และล้ำลึกกว่าความรู้สึกใดๆที่เขาเคยสัมผัส ฟรองซัวก็ไม่เข้าใจหรอกว่านั่นเขาเรียกว่าอะไร ทั้งที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยนึกถึงความสัมพันธ์ของชายหญิงในแง่นี้มาก่อน มันไม่ค่อยเร้าใจแบบเซ็กส์ แต่เขาก็เหนี่ยวรั้งความรู้สึกอุ่นวาบในหัวใจนี้ไว้อย่างเอาเป็นเอาตาย ฟรองซัวเบี่ยงเบนความสนใจของตนเองด้วยการครุ่นคิดถึงสาวสวยมากหน้าหลายตา อย่างแม่สาวสะโพกดินระเบิดชาวรัสเซียคนนั้นหรือแม่สาวทรงโตแสนหวานที่ร่วมสนุกกับเขาบนชายหาดในบราซิลสาวๆแต่ละคนล้วนยอมตกอยู่ในอำนาจของเขายินยอมพร้อมใจเป็นทาสเซ็กส์แบบชั่วครั้งชั่วคราวจนอิ่มหนำ เมื่อสมใจแล้วก็ต่างคนต่างไป นี่ล่ะวิถีชีวิตอันโลดโผนที่เขาต้องการ แต่พอจะนึกถึงพวกหล่อนใบหน้ามอมแมมของสาวแว่นก็ผุดขึ้นมาเสียชิบ ส่วนสกาเลต แล้วก็แม่สาวปารีเซียงรักสนุกที่ชื่อปิ่นมุก เขาส่ายหน้า ขอเชิญพวกหล่อนไปไกลๆเถอะ มันยากที่จะเชื่อแต่มันก็เป็นไปแล้ว ร่างสูงใหญ่หัวเราะใส่หน้าตัวเอง เขาจำผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ได้แล้วความทรงจำมันพร่าเลือนทิ้งไว้แต่ภาพแจ่มชัดของสาวแว่นผู้ทำให้คนอย่างเขาเชื่อว่าวิญญาณของคนสองคนสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ คิดว่าเขาได้เจอวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของตนเองแล้วแต่เธอนี่สิมองเขาอย่างกับไส้เดือนกิ้งกือ ร่างสูงใหญ่ถอนหายใจออกมา ครั้งแรกที่เจอพิลลินในร้านอาหารไทยเธอช่างงดงามราวกับเทพธิดาหยาดฟ้าไม่ว่าจะยืนจะเดินหรือทำอะไรก็ตรึงสายตาของเขาไว้ได้แม่นมั่น แต่พอหลังจากที่หล่อนฟาดถาดใส่เขาแบบเต็มเหนียวไม่มีอย่างนี้สิ แม่เทพธิดาก็กลายร่างเป็นม้าดีดกะโหลกโดยพลันหนำซ้ำยังแต่งตัวได้เฉมเชยและจืดชืดเกินบรรยายแต่ทว่านั่นกลับเป็นเสน่ห์ซึ่งยิ่งทำให้สายตาของเขาตามติดที่เธอมากขึ้นเรื่อยๆฟรองซัวยังแอบคิดติดตลกว่า คงเป็นเพราะถาดสแตนเลสพิฆาตของเธอเขย่าสมองเขาแล้วเป็นแน่ อย่างเมื่อวันก่อน เขาไม่กล้าปล่อยตัวเองให้เดินเข้าไปหาเธอในโรงรีดนมวัวเลยสักนิด เพราะรู้ตัวดีว่าหากใกล้กันเกินไป หรืออ้อยอิงสบตากลมโตนั้นนานเกินไป คนงี่เง่าเช่นเขาคงจะพาพิลลินไปจบที่บนเตียงเป็นแน่แท้ สมองของเขาฟั่นเฟือนไปแล้วจริงๆ ฟรองซัวสูดลมหายใจเข้าแช่มช้า ภาวนาให้อากาศเย็นเฉียบช่วยลดอุณหภูมิร้อนระอุที่กำลังลุกไหม้อยู่ในใจเขาลงเสียบ้าง เวรแท้ๆ ฟรองซัวกลับเข้าไปในห้อง ยืนเท้าแขนเหนือฮีตเตอร์ ศีรษะห้อยตกลงอย่างหงุดหงิดใจ ก่อนจะเดินอ้อมเตียง พลางถอดเสื้อกล้ามออก เขางุนง่านขณะมองข้ามหน้าต่างไปยังระเบียงห้องฝั่งตรงข้าม ไม่รู้ว่านรกชังสวรรค์แกล้ง หรือว่าปู่ใจโหดของเขาจงใจกันแน่ เพราะระเบียงห้องของเขาสามารถมองเห็นทะลุเข้าไปในห้องของพิลลินได้ โดยที่เธอไม่สามารถมองเห็นฝั่งเขาได้ ฟรองซัวสารภาพว่าทันทีที่ค้นพบความลับนี้ เขามักจะรีบทำงานให้เสร็จ แล้วก็มายืนเตร็ดเตร่อยู่ริมระเบียงอย่างที่เขาทำตอนนี้ไงเล่า เขาอยากจะเห็นเธอ อยากจะเห็นหน้าเธอให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฟรองซัวหาเรื่องตอแยพิลลินทั้งวัน เพื่อที่จะให้เธอเอาแต่ครุ่นคิดถึงเขาอย่างนี้บ้าง แต่ก็ไม่เลย แม่สาวจอมเชิดแยกเขี้ยวใส่เขาทุกครั้งที่เจอหน้าด้วยซ้ำ พิลลินเคยผ่านหน้าเขาไป สายตามองตรงไม่รับรู้ถึงตัวตนของเขาเลยด้วยซ้ำ ขวดน้ำยากลั้วปากที่แม่นั่นพกติดตัวทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยตำราแพทย์ซ้ำๆ โธ่การถูกเมินเช่นนี้ทำให้เพลย์บอยหนุ่มร้อนรนยิ่งกว่าถูกไฟเผา แล้วดูสิทายาทนักธุรกิจหลายหมื่นล้านกลายสภาพเป็นนักถ้ำมองไปแล้วเสียงั้น ฟรองซัวยกดัมเบลขึ้นลงเป็นการฆ่าเวลา และก็เป็นการระบายพลังงานส่วนเกินที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยตั้งแต่ถูกกักตัว มัดกล้ามทุกมัดเกร็งเครียด สายตาจับแนวที่ระเบียงห้องนอนอีกฝั่ง ดูเอาสิ หล่อนช่างไม่รู้จักระมัดระวังตัวเลยแม้แต่น้อย แม่สาวแว่นคู่กรณีตากชุดชั้นในเต็มราวไปหมด มีทั้งสลิปเนื้อบางเป็นมันระยับ อันเดอร์แวร์ตัวจิ๋ว บราเซียลูกไม้ แล้วที่เด็ดที่สุดก็คือชุดนอนเนื้อผ้าแพรบางเบา แค่ลองจินตนาการว่าชุดวาบวิวเหล่านี้สวมใส่อยู่บนตัวเธอ แค่นั้น เขาก็ปั่นป่วนชุลมุนไปหมด และบางครั้งเธอก็ยังฆ่าเขาทั้งเป็นด้วยการเดินออกมาที่ระเบียง ทั้งที่นุ่งผ้าเช็ดตัวเล็กๆเพียงผืนเดียว โผล่มาปรากฏตัวในแววตาวาววับของเขาเพียงไม่กี่วินาที แต่ทิ้งคลื่นความต้องการอันรุนแรงไว้ให้เขาทั้งคืน ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะป๋า เสียงเจ้ยแจ้วของพิลลินดังแว่วมาจากระเบียง ร่างสูงใหญ่จึงรีบหลบหลังเสา ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่มีทางมองเห็นเขา แต่ว่าร่างกายมันหลบไปเอง นี่เขากำลังกลัวอะไร ฟรองซัวมึนงงกับตัวเอง เขากลัวว่า หากพิลลินเห็นเขา หรือรู้ว่าเขาแอบยืนฟังอยู่ตรงนี้ เธอจะหันหลังปิดประตูหนีไปไม่โผล่มาให้เห็นอีกงั้นหรือ เขาก็มีต่อต้านบ้างตามปกติ แต่ว่าโดยรวมๆแล้ว ถือว่าโอเคค่ะป๋า ป๋าคะป๋าขา ฟรองซัวคลอนศีรษะ เวลาคุยกับตาแก่ ไม่เห็นต้องทำเสียงหวานน่ารักแบบนั้นก็ได้ ดวงตาสีเทาคมกริบ หรี่จ้องพิลลินในเงาสลัวอย่างไม่สบอารมณ์นัก เขาอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้ว แต่ต้องมีคนคอยรายงานความประพฤติแบบนี้ ช่างน่าทุเรศตัวเอง เวลาที่เธอคุยกับเขาชอบทำหน้าดุหน้าขรึม แต่พอคุยกับปู่แล้วหัวเราะสดใส ฟรองซัวเดินหงุดหงิดกลับเข้าไปด้านในห้อง ทิ้งตัวกระแทกลงนั่งบนขอบเตียง ก่อนจะหงายหลังผึ่ง จ้องมองเพดานอย่างงุ่นง่าน แต่พอผ่านไปไม่กี่นาที เขาก็พาตัวเองมาแอบฟังเธอคุยโทรศัพท์กับตาแก่เหมือนเดิม เฮ้อเฮ้อ หนูบุ้งกีโดนเจ้าหลานชายฉันทำอะไรงี่เง่าบ้างหรือเปล่า งี่เง่า พิลลินกลอกตาก่อนจะหัวเราะ หันหลังพิงขอบระเบียง ไม่รู้ว่าสูงขึ้นไปอีกระดับ มีคนงี่เง่ากำลังแอบฟังอยู่ ตอนนี้บรรยากาศตอนหัวค่ำของฟาร์มชีนงสุดแสนจะผ่อนคลาย พิลลินจึงนึกครื้มพอที่จะจิบเบียร์กระป๋องด้วย กรึบนิดนิดหน่อยหน่อยสบายใจ ถ้านับเรื่องที่เขาเอาแต่ทำตัวเป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์ เขาน่ะงี่เง่าสุดๆค่ะป๋า ผู้ชายงี่เง่า อ๋อ เธอมองเขาแบบนี้นี่เอง ฟรองซัวกัดฟันกรอด จดความผิดของหล่อนไว้อีกกระทง ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันหมายถึงเรื่องนั้นต่างหาก ฮะ เซ็กส์ไง เซ็กส์ ไม่มีอะไรหรอกค่ะป๋า คราวนี้พิลลินหน้าแดงก่ำ มือไม้ขยับไปมาอย่างมีพิรุธ ก็ในเมื่อเธอทั้งจูบทั้งนัวเนียกับจอมวายร้ายคนนั้นยังดูดดื่มเสียขนาดนั้น แล้วก็ โอ้แม่เจ้า ตอนนั้นเธอทำอะไรลงไป เธอรู้ว่านั่นเป็นกับดัก เป็นแค่หลุมพรางที่เขาตั้งใจจะทำลายความแน่วแน่ของเธอเอง แต่ว่าร่างกายของเธอมันกลับยินยอมที่จะกระโจนลงไป ทำไมเงียบไป มีอะไรหรือเปล่า ถ้าฉันถามหนูตรงๆ หนูจะตอบฉันมาตรงๆได้หรือเปล่า รับรองว่าไม่มีผลต่อค่าแรง ก็ได้ค่ะ เกือบ1 เดือนที่ผ่านมา ฟรองซัวทำให้หนูบุ้งกีหวั่นไหวบ้างหรือเปล่า อองเรปล่อยหมัดตรง พิลลินจึงชะงักกึกไปอึดใจ ก่อนจะอ้อมแอมตอบ ก็มีบ้างค่ะ ถึงขั้นหลงรักเลยไหม อองเรปล่อยอีกหมัด เสยเข้าปลายคาง ตอบหน่อยอยากรู้ ไม่หรอกค่ะ บุ้งกี่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเสมอค่ะ จริงเหรอ ถ้าแยกแยะได้จริง หนูบุ้งกีคงจะไม่ทำเสียงเศร้าๆหรอกจริงไหม พิลลินหัวเราะทะเลนออกมา ขนาดคุยกันทางโทรศัพท์ยังปิดบังอะไรป๋าไม่ได้เลยนะคะ ป๋าเดาเรื่องทุกอย่างได้ถูกเผงเลย ถึงจะคิดอะไรกับเขาจริง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ บุ้งกี่ไม่ชอบคนเจ้าชู้ แล้วช่วงที่ผ่านมา เขาทุรนทุรายจะไปเที่ยวผู้หญิงหรือเปล่าล่ะ ก็คุณสกาเลตกับ ก็มีผู้หญิงมาหาเขาถึงที่นี่ก็แล้วกันค่ะ พิลลินกลอกตา ถ้าไม่ติดว่ามีบุ้งกี่ขวางหูขวางตาอยู่ เขาก็คงจะเพลินไปแล้ว เฮ้ย นั่นต้องไม่นับสิ ขนาดฉันไปห้ามมันเรื่องผู้หญิง มันยังตอบกลับมา แถมยังสนุกต่อโดยไม่สนใจใคร แต่พอหนูบุ้งกีไปห้ามมัน มันเชื่องเป็นลูกแมวเลย แบบนี้เขาเรียกว่ามีนัยยะ พวกผู้ชายก็พูดเข้าข้างกันแบบนี้ทุกที อ้าว โดนหาว่าเข้าข้างมันซะงั้น งั้นไหนๆจะโดนกล่าวหา งั้นฉันจะบอกอีกสักอย่าง ปกติแล้วถ้าสาวคนไหนปฏิเสธมัน มันก็ไม่เคยต่อแยต่อ ช่วงที่ผ่านมา เจ้าฟรองซัวมันทำอะไรรุ่มร่ามหรือเปล่า รุ่มร่าม ไม่หรอกค่ะ เขาชอบมองบุ้งกี่ตาเขม็งเลย แถมทำหน้าบึ้งบึ้งต่างหาก งั้นก็เข้าเขาแล้ว อะไรเหรอคะ มันงอน หนูไม่เล่นกับมัน มันเลยงอน หลานชายปู่อายุเท่าไหร่กันแน่คะ หนูบุ้งเก๋ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะ ว่าแต่ตัวแทนจากทางเจ้าสัวศักดิ์ชัย อ๋อ แม่สาวน้อยปิ่นมุกนะเหรอ อองเดรหัวเราะ คงจะออกฤทธิ์ออกเดชไว้เยอะละสิ ถือซะว่าเขาไปเที่ยวกันแล้วกัน ก่อนฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ